บุรีรัมย์พิทยาคมครับ
เมืองปราสาทหิน หินภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม กราบเรียนท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงตรีชดาประโสธกัง รับหน้าที่เป็นพิธีกร พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งทิวสน โรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์แต้มโคกสูง พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมประกวดวงดนตรีลูกทุ่งในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี และบทเพลงแรกที่พวกเราจะนำเสนอมีชื่อเพลงว่าเคียวเกี่ยวใจ ศิลปินต้นแบบคุณเอิญเดอะสตาร์ บทเพลงที่สองมีชื่อเพลงว่าเหมือนข้าวคอยเคียว ศิลปินต้นแบบคุณเพลินพิศพวงชนะ วันนี้นางสาวณัฐริดาบันเทิงใจเป็นผู้มาถ่ายทอดอารมณ์เพลง ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังค่ะ เดือนวงเคียวเกี่ยวใจ ใครกันหนอ แสงละออพนองฟ้าพาชวนฝัน ผูกสมัครรักใคร คนไหนกัน สายสัมพันธ์เกาะเกี่ยวเสี้ยวหัวใจ แต่วันนี้น้องคอยพี่ ที่ท้องนา จำสัญญา ที่เคยให้ไว้ได้ไหม พี่ทำลืมลาร้างห่างกันไกล อยู่แห่งไหน หัวใจ น้องเฝ้ารอ ท้องฟ้ายังเดือนดาว ท้องนา ต้นข้าว ยังชู ช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเขียวคอยเกี่ยวใจ แล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ไหม หนาวจนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้า แต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะ เห็นกันปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้า รอเข้ารวงชูช่อ เหมือนรอ ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอย น้องนั้นไร้คู่ควร ลมหนาว พัดลวงเหมือนดวงที่ ท้องฟ้ายังเดือนดาวท้องหน้า ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียว เหมือนเคียวคอยเกี่ยวใจ ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยมอง น้องนั้นไร้คู่ควรลมหนาวพัดรวงเหมือนดวงที่รอเคียว ท้องฟ้ายังเดือนดาวท้องนา ต้นข้าวยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเขียวคอยเกี่ยวใจ